สวัสดีครับหมอนัทนะครับ วันนี้มีคำถามคือหลังจากที่เราเป็นโควิดแล้ว หรือว่าหลังจากที่เราไปฉีดวัคซีนมาเนี่ยมันมีอาการที่เขาเรียกว่า ธาตุลมกำเริบเออก็คือมีอาการที่ระบบปลายประสาททั้งหลายนะเช่นสมองเราหยุดคิดไม่ได้นะมีความวิตกกังวลรุนแรงอะไรเงี้ยนะหรือมือเท้าเนี่ยมีความรู้สึกผิดปกติเช่นเจ็บฝ่าเท้านะหรือไม่ก็ปวดเอวปวดหลังใช่ไหมแล้วก็ปวดตามประสาทต่างๆอะไรเงี้ยนะครับหรือบางคนเนี่ยมันมีปัญหาเกี่ยวกับสมองจนกระทั่งแบบ มีอาการแบบแพนิคเลยอะไรเงี้ยนะครับฉะนั้นแล้วเนี่ยอาการแบบนี้ก็ต้องหาวิธีการแก้ก็คือทำยังไงให้ลดกระบวนการที่ระบบประสาททำงานมากเกินไปนะครับลดธาตุลมที่กำเริบอะไรเงี้ยนะครับอาการแบบนี้หลายท่านก็บอกว่านี่แหละเขาเรียกว่า post covid syndrome post มันแปลว่าหลังจากที่เป็นโควิดหรือหลังจากที่เราไปฉีดวัคซีนมาอะไรเงี้ยนะครับอ่ะโดยภาพรวมเขาเรียกว่าธาตุลมกำเริบก็แล้วกันนะแก้ไขปัญหาที่ปลายประสาทที่ระบบประสาทนะวิธีการแก้เนี่ยผมใช้สมุนไพรแล้วก็ใช้อาหารนะครับอาหารที่แนะนำคืออาหารที่มันรสจืดหน่อยแล้วก็ช่วยคลายระบบประสาทผ่อนคลายได้ดีนะครับเช่นอะไรบ้างเช่นตำลึงใช่ไหมตำลึงเวลากินเข้าไปเนี่ยก็ช่วยทำให้รสจืดๆเย็นๆเนี่ยช่วยผ่อนคลายระบบประสาท วันนี้ผมเพิ่งกินนะตำลึง เห็ดหูหนูเห็ดหูหนูนี่ก็เหมือนกันก็ช่วยทำให้ผิวไหวระบบประสาทผ่อนคลายลงไปได้ดีนะมะระจีนก็ใช้ได้นะรสขมนิดหน่อยนะช่วยผ่อนคลายก็ มีอะไรบ้าง เห็ดหูหนูฟักเขียวมะระจีนตำลึงอ่ะวากาเมะก็แล้วกันวากาเมะนี่ของญี่ปุ่นเขาใช่กินก็ช่วยทำให้รสจืดช่วยผ่อนคลายระบบประสาทนะหรือ อาหารอะไรที่มันรสจืดซะหน่อยต้มจงต้มจืดอะไรพวกนี้ก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับหรือถ้าใครชอบแบบสมุนไพรก็คือสมุนไพรที่ช่วยระบายพิษได้ดีนะแล้วก็ทำให้ระบบประสาทผ่อนคลายลงทำให้หลับได้สบายขึ้นด้วยนะเช่นรางจืดอย่างเงี้ยก็ใช้ได้นะครับหญ้าหนวดแมวนะทำเป็นชงเป็นชานะใช้ได้หมด ย่านางเอามาต้มเองก็ได้นะครับมีทั่วไปนะย่านางใช้ได้หมดเลยนะครับก็กินเวลาสองรอบพอไม่ต้องไปกินเยอะนะครับใบเตยนะไผ่จืดไผ่จืดตัวนี้ก็ทำเป็นขวดแหละนะครับหรือเป็นน้ำมะตูมก็ได้น้ำมะตูมเนี่ย เวลาเรากินนะครับมันก็จะรู้สึกชาลิ้นใช่ไหมแล้วก็ทำให้ผ่อนคลายลงนะ ดังนั้นเรากินน้ำมะตูมสักสองแก้วต่อวันอะไรอย่างเงี้ยก็จะช่วยทำให้ระบบประสาทผ่อนคลายลงทำให้หลับได้ดีขึ้นแพนิคลดลงนะความวิตกกังวลกลัวนะหรือว่ามีอาการเจ็บตามระบบประสาทเส้นประสาทก็ช่วยให้ดีขึ้นได้นะครับหรือว่าถ้าอยู่ต่างประเทศนะก็ใช้ชาคาโมมายล์ก็ใช้ได้นะครับหรือแม้แต่เก๊กฮวยก็ใช้ได้เหมือนกันพวกนี้ช่วยทำให้ร่างกายเย็นขึ้นนิดนึงนะช่วยผ่อนคลายลงได้ดีนะ สมุนไพรเนี่ยเอามากินตอนท้องว่างใครดูคลิปผมอันที่แล้วเนี่ยก็จะมีขิงข่าตะไคร้ใช่ไหมพวกนี้เอาบำรุงระบบประสาทได้ดีนะ อันนี้กินพร้อมอาหารนะแต่วิธีการคลายระบบประสาทเนี่ยให้กินหลังอาหารสักชั่วโมงหนึ่งนะยกเว้นว่าเห็ดหูหนูฟักเขียวมะระจีนตำลึงวากาเมะอะไรเงี้ยนะครับให้กินพร้อมอาหารนั่นแหละคือทำเป็นเมนูอาหารเวลาทำแบบนี้เนี่ย สักประมาณยี่สิบวันนะ ร่างกายก็จะผ่อนคลายลงเอ้ารู้ได้ไงก็หลับได้ดีขึ้นไม่เจ็บมือเจ็บเท้าไม่มีอาการเจ็บลิ้นนะได้กลิ่นดีขึ้นอะไรเงี้ยแล้วก็ความคิดเยอะคิดมากความฟุ้งซ่านเนี่ยมันก็จะค่อยๆหายไปด้วยนะครับ ถ้าทำแบบนี้ได้คุณก็จะมีอาการที่เขาเรียกว่า post covid syndrome หรือธาตุลมกำเริบเนี่ยน้อยลงนะแล้วก็จะมีสุขภาพที่ดีขึ้นวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ